สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่า ครัวป่าตองไม่ลองไม่รู้นะครับ วันนี้ วันนี้อ่าตาเบิ้มจะมาเป็นคนไทยนะครับ ปกติเป็นคนทำนะครับ วันนี้ไทยวันนี้ไอ้เขยเป็น นึ่งหัวหมูนะครับ สูตร ในสูตรไอ้เขยนะครับ หัวหมูซื้อมาเจ็ดสิบบาทโอ้โห ที่เปิ้นเลาะเอาอะไรก็ หน้ากากมันออกแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยววิธีดูวิธีการนึ่งครับ นึ่งนี่เขานึ่งหลัวนึ่งทานนึ่งหลัวครับ ใจมันเวลามันเมินหน่อย นะครับ ผักก็มีผักโกศลนะครับนี่ โกศลเบผักโกศลนี่เล็บคุดใบใหญ่ครับเล็บคุดใบน้อย ไว้เป็นผัก รองพื้นนะครับ ต้องปื้นเขาก็จะเอา กระมังนะครับ รองไว้ เพื่อเอาน้ำซุปนะครับ อันนี้มันเป็น หัวหมูเป็นเลาะเอาหน้ากากเอาเรียบร้อยละ แต่สูตรไอ สูตรก็คล้ายๆกับ ของน้าเบิ้มนะครับ สูตรเดียวกันเลย แต่ว่าเปลี่ยนมือคนทำห้องนะเพิ่นว่า ให้เคยเพิ่นทำไว้ตอน สามโมงสี่โมงละเพิ่นน้าเบิ้มยังไม่เลิกงานเตี่ยนะครับ เพิ่นซับไว้แต่คืนละแต่ว่าเอามามักวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะบึดเอามาติดตามดูนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ หน้าตามันจะอร่อยเหมือนของน้าเบิ้มก็นะครับ เดี๋ยวบึดเอามาติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ หนึ่งไปถึงนาที
กึ่งชั่วโมงละ
สามนาทีเกินชั่วโมงถึงหรือยัง โอ้นะครับโอ้ได้ไอ้นักขนาด
เอาวางกัน
นะครับ
ช้อนมาคือคือช้อนมาคือ
หน้าตาโหน่ากินที่ขาวๆนั่นลิ้นนะครับนี่ นะครับวันนี้เขา กินเมนู ฝีมือไอ้เขยนะครับวันนี้นึ่งหัวหมู หัวหมูที่เบิ่นแกะหน้ากากออกแล้วนะครับ ซื้อมาเจ็ดสิบบาทถือว่าถูกนะครับ ได้ตึงลิ้นได้ตึงอ่องอ้ออ่องอ้อก็เอาไว้ได้ ได้ เอฟสองเอฟเนาะนะครับ
ร้อนนะคะ
นะ เอาอันนี้พอหลังโอ้ หลังงั้น หลานเบานะครับ ต่อแตะยาเนี่ย <coughs> ต้องกินข้าวมาล้ำครับครัวป่าตองก็ยังเอากินมาล้ำนะพอหลัง หลังหลานเบา หลังต่อแตะยา ครับ
เตะยามนั่นเหรอ
อืม นี่นะครับหอนึ่งประมาณ สี่สิบแล้ว สี่สิบนาทีแล้วครับ น้ำยาฆ่าเชื้อนะเบิ่มประมดละนี่นี่ นี่ให้มาชิมดูก่อนนะครับ ไอ้เคยกับบอยู่ อันนี้ลิ้นมันนะ ลิ้นมันโอ้บอกไอโกมันเอาปิ้งมาเอาปิ้งสักกันเนี่ย ลิ้น นี่นะครับลิ้น ลิ้นหมู ดูไอครับเราลองลองหอมหอมทะลุจอได้นะครับ เดี๋ยวมาชิมดูนะครับ ว่ามันจะรสชาติโอเคก่อ นะครับ อ้าวนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมก่อน นะครับ นี่นะครับโอ้ รสชาติเดี๋ยวชิมลิ้นก่อน นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ อืม ชุละพอละ เหมาะ มันจะหอมเครื่องเทศไอ้เคยก็ฝีมือดีละเนี่ยนะ โอ้ลักกินก่อนละนี่ นี่นะครับ อืม เพราะ เดี๋ยวเราไปรอกินข้าวด้วยกันนะครับ อันนี้สุกละ นะครับ มีน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มต่างหากนะครับ เดี๋ยวเรารอมากินข้าวด้วยกันนะครับ อ้าวนะครับเอามา เอ่อ ตัก เอ่อกินข้าวนะกินข้าวด้วยกัน ครับ
นี่ไปซอยเนาะ
นะซอยกันที่ซอยกำละ <laughs> เนี่ยกิมกิมนี่ก็ได้ ได้ไอ้นักไปหน่อยเด้อนะครับแฟนครับ หอมทะลุจอเลยนะครับหอมกินเครื่องเทศ มักไม่ยังเหมาะเลย <coughs> สุดยอด แตะนะครับเดี๋ยวน้ำซุปลุ่มบ่น้ำซุปลุ่มอ่าพออ่ะกัน นะครับ นะครับเดี๋ยวเรากินน้ำซุป ทำมานี่ทำนี่ อืมครับชีวิตคนชนบทครับกินอยู่กินไปนะครับ อ่ากินข้าวด้วยกันนะครับครอบครัวอบอุ่นนะครับ บ้านปีเมืองนอก นะครับนี่น้ำซุปทั้งปื้นมันนะครับ โปรตีนทั้งหลายแหล่จะอยู่ทั้งปื้นมดเครื่องท่งเครื่องเทศนะครับ อ้าวนะครับ เดี๋ยวเขานึ่งต่อเนาะ นึ่งต่อทำหน่อย อุ่นไปเรื่อยๆครับ อ้าวเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันครับ นะครับเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะครับ
เนี่ยกลัวหนึ่งเหรอนะ
น้ำซุปโอ้นี่นะครับ น้ำจิ้มนะครับนี่น้ำจิ้ม สูตรไอ้เขย นี่พักที่เขานึ่งตะกี้นะครับ
อันนี้น้ำพริกบักกอก
หัวหมู หมูนึ่งเนาะ
อันนี้น้ำพริกบักกอก
น้ำพริกหมูกรอก อ้าวเอามากินข้าวด้วยกันครับ
เอามาที่เอามาอันนี้ปะปุ้น
อ้าวนะครับ เข้าละมาบุ่มระยะคาดเจือไปนักละ กินข้าวกับวัน อันนี้กินข้าวด้วยกัน มาบอกวัน นี่ครับ ก็ต้องจิ้ม ลิ้นมันตะกี้เลยที่รักกินตะกี้เลย อืม หันหน้าเข้ากล้องนั่นก่อน อืม รับป่ะ สดน้ำน้ำซุปเหรอ
ดูนะ
อืม
กลับคนเดียว
อืม เหมาะ กับผัก อันนี้ผักเล็บคุดครับ เล็บคุด นึ่ง สมุนไพรอันทางเหนือเขาครับ เอ่อ ถ้าเนี่ยลูกเอาไปทอดนะครับทอดกับลูก เหมาะ สมุนไพร หนุ่ยไปไปไปทองเทียดอีก
ก็เกิดมาที่ของ
เหมือนไปตัวไอ้นี่ตัวหลงนี่นี่
ขนาดมันยังหลงอ่ะ
อืม
นี่ไงของโต้งอ่ะ
ไม่หลงไง
แต่มันเมา
อืม หมอยาฆ่าเชื้อ
ส่งหมดแล้วล่ะพูดพูดน้ำลายฮะ
เอ็มยังมาก็โคตร เออเออแบบ
เนี่ย งานมันนักกูเป็นเนื้อพอกันนาน
นะครับ วันนี้ก็
ไปซื้อมานอน
กินข้าวใกล้กันนะครับ วัน
นอนมันนักข้าวคน
นะครับ
งัดมันไปเลย
เอ่อ
ได้ก็อยากเลือก
แฟนแฟนแฟนหันนะกะ อืม
ค่อยๆอืม
ทำก็
อร่อยอร่อย
อืมยกนิ้วด้วย อ๋อ อืมนะครับ นี่เหมาะกินข้าวม่วนได้กันมานี่นะครับครอบครัวใหญ่ วันหลังไอ้เพิ่นได้อีกเหรอ พักสีเสียดทำไมเนาะ
ทำครับ
พักเหรอ
ที่ขวงผักที่ขวง
พักขี้ขวาง
ที่ขวง นี่แล้วไป
บางเพห้องพักขี้ขวางแต่บ้านนะเบิ่มตั้งพะเยาวนห้องพักขี้ขวางนะครับ
ที่ขวง
อืมอันนี้กี่ขวางกี่ขวางกันมานี่นะ นะครับ
จำลองไหม
เดี๋ยวจะมันจะเอามาลองมาแกงพอนะครับแกงใส่ปลาปลาทูหรือปลาจีก็ได้นะครับ จะได้ก็เอ่อวันนี้คลิปนี้ก็ ไว้ละอีกก่อนนะครับถ้าถูกใจนะครับ จะได้ก็ขอกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้นะบุ๋มขอกินข้าวกันนะครับ จะได้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับช่องครัวป่าตองไม่ลองไม่รู้นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ กดเป็นกำลังใจให้นะเบิ่มด้วยนะครับ วันนี้คลิปนี้ก็ขอสวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีครับ